เกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนฟังด่วนเลยค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าการคำนวณเนื้อที่ขั้นต่ำของกิจกรรมการเกษตรสามารถนับรวมจากหลายแปลงได้หรือไม่ วันนี้ทะเบียนเกษตรกรสมุดเล่มเขียวถือว่าเป็นสิ่งที่เกษตรกรให้ความสำคัญ และก็ต้องลงทะเบียนปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันในการรับสิทธิช่วยเหลือจากหน่วยงานทางภาครัฐ วันนี้มาไขข้อข้องใจเรื่องทะเบียนเกษตรกรค่ะ การคำนวณเนื้อที่ขั้นต่ำของกิจกรรมการเกษตรสามารถนับรวมจากหลายแปลงได้หรือไม่ ใครที่เจอปัญหานี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกๆท่านนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากกรมส่งเสริมการเกษตร ถึงกรณีที่มีคำถามว่าไขข้อข้องใจเกี่ยวกับทะเบียนเกษตรกร จะมาตอบคำถามที่เกษตรกรสงสัยในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรนะคะ เพื่อจะนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง วันนี้ค่ะมีเกษตรกรสอบถามเข้ามาว่า การคำนวณเนื้อที่ขั้นต่ำของกิจกรรมการเกษตรสามารถนับรวมจากหลายแปลงได้หรือไม่ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้ตอบมานะคะว่านับรวมกันหลายแปลงได้ค่ะ ซึ่งการคำนวณเนื้อที่ขั้นต่ำของกิจกรรมการเกษตรสามารถนับรวมจากหลายแปลงได้ หลายเอกสารสิทธิ์ได้ เช่น ข้าวพืชไร่พืชผักไม้ดอกไม้ประดับสมุนไพรไม้ผลไม้ยืนต้น แบบสวนเดี่ยวนะคะคุณผู้ชม เลี้ยงแมลงเศรษฐกิจไม่จำเป็นต้องเป็นแปลงที่อยู่ติดกันค่ะ แต่ต้องแจ้งในคราวเดียวกันนะคะ ส่วนเกษตรผสมผสาน เช่น เพาะเห็ดนะคะทำผักงอกนาเกลือ เพาะปลูกในโรงเรือนต้องเป็นแปลงที่อยู่ติดกันเท่านั้นค่ะ และครั้งนี้นะคะไขข้อข้องใจทะเบียนเกษตรกรสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เกษตรอำเภอ หรือว่าเบอร์โทรสายด่วนที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นชัดเจนในประเด็นนี้แล้วนะคะสำหรับเกษตรกรท่านไหนที่สอบถามเข้ามาว่าการคำนวณเนื้อที่ขั้นต่ำของกิจกรรมการเกษตรสามารถนับรวมจากหลายแปลงได้หรือไม่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรตอบว่าได้ค่ะคุณผู้ชมเป็นการคำนวณเนื้อที่ขั้นต่ำของกิจกรรมการเกษตรสามารถนับรวมจากหลายแปลงหรือว่าเอกสารสิทธิ์ได้ค่ะคุณผู้ชมหรือว่าหลายเอกสารสิทธิ์ได้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากเลยนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ